สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ดูความหมายกันนะครับ กับคาบเรียนของชาวราศีสิงห์นะ 4 เรื่องที่ทำแล้วมีผลดีเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกันว่าเรื่องดีๆที่เราทำแล้วอะไรที่จะส่งผลดีกับเรา 4 เรื่องนะครับ ผมจะสุ่มหยิบไพ่ขึ้นมาก่อนนะ 4 ใบ แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันทีละใบ 1 ใบแทน 1 เรื่อง 1 ใบแทน 1 เรื่อง ได้มาแล้วนะครับ 4 ใบ ราศีสิงห์เรามาดูกันเรื่องที่ 1 ก่อน เรื่องที่ 1 ผมดูจากนี้นะ เรื่องที่ 1 นะ The Fool The Fool เป็นเรื่องแรกที่เป็นเรื่องดีที่ทำแล้วนะ มีผลดีกับคุณคืออะไร คือการฝึกสติครับ เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะ บางครั้งบางคราวเราอย่าให้อารมณ์ อยู่เหนือเหตุผล อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือทุกๆสิ่ง อย่าทำตามอารมณ์ อย่าทำตามใจ ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย คุณขอให้คุณมีสติตั้งมั่น ฝึกสติเปิดใจรู้เท่าทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ความไม่ประมาท กับความใหม่เสมอ ต้องมีคำว่าความใหม่เสมอด้วยนะ เพราะว่า The Fool มักจะทำอะไรที่แบบว่า ไม่ซ้ำซากไม่จำเจ จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณตั้งสติ พอคุณตั้งสติเนี่ย คุณก็ ลุยด้วยความมั่นใจ มั่นใจว่าเราจะไม่เผลอ เราจะไม่หลง เราจะ รู้จักระมัดระวังป้องกัน ใบแรกคือมีสตินะครับผม ราศีสิงห์นะ ตั้งสติเลยนะ ใบแรกมาก็ประเดิมด้วย The Fool เลยนะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มัน ผ่อนคลายสบายใจ แต่ในความผ่อนคลายสบายใจนั้นอะมันอาจจะมีอะไรที่มัน แฝงอยู่ มีอะไรที่มัน อยู่เบื้องหลังที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้น The Fool ครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำแล้วกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วแต่ตั้งสติ เช่น ถ้าคุณจะออกรถใหม่ ในขณะที่คุณกำลังจะเอารถออกจากโชว์รูมนะ มีบทสวดไหม เอาบทสวดสักหนึ่งบทสวด อรหังสัมมาก็ได้ อุอากาสะก็ได้ หรือ ระลึกถึงโอ้ขอบคุณจังเลยที่เราได้รถใหม่เราจะ มีสติในการขับขี่อย่างเงี้ยตั้งสติก่อนระลึกก่อนว่าเดี๋ยวเราต้องขับรถแล้วนะจะเข้าเกียร์จะต้องอะไรไงระมัดระวังซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้เป็นต้น ว่าไม่ว่าคุณจะลงทุนหรือทำอะไรตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งทำตามความรู้สึกโอ้ตอนนี้มันมากกำลังเมามันมากกำลังขายดีลงทุนลงทุนลงทุน แต่คุณต้องคำนึงก่อนว่ามีเงินเก็บไหมเหลือเก็บไหมอย่าเพิ่งลงทุนมาก ใช่ป่ะขายดีโอเคเก็บเงินก่อน เราค่อยๆค่อยๆคิดว่าจะลงทุนอะไรเพิ่ม แต่ถ้าคุณทำไปลงทุนไปโอ้มีความสุขสนุกสนานทำไปลงทุนไป พอถึงเวลาที่มันทุกอย่างมันชะงักคุณจะไม่เหลืออะไรนะเพราะว่าเงินคุณหมดไปกับการลงทุนกำไรหมดแล้วคุณก็จะได้เครื่องมือกระป๋องกระแป๋งอะไรขึ้นมา เวลาจำเป็นจริงๆจะใช้เงินโอ้โห ขายไม่ได้ราคา อย่างเงี้ย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ โปรดใช้สติ ตั้งอยู่ความไม่ประมาทนะครับ เรื่องที่สองครับ ทำแล้วมีผลดีกับคุณนะแปดดาบ แปดดาบเนี่ย ทำอย่างไร ความกลัวมัดใจคุณอยู่ตอนนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจ เอ๊ะ มันจะยังไงดี แปดดาบคือคุณต้องฝึกเห็นว่ามัน ไม่จริง มันทั้งหมดทั้งมวลบางทีมันเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เรามีความรู้สึกกลัวหวาดระแวง ถ้าเราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วอะเรารู้สึกว่าทำไมฉันรู้สึกไม่กล้า ที่จะเสี่ยงกลัวมันมีอันตรายเห็นไหม มันจะย้อนกลับมาถึงใบที่หนึ่งเห็นไหม เรื่องราวจะมาย้อนใบที่หนึ่งเลยเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่จงมีสติแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจเอ๊ะ ทางที่เดินมันถูกต้องไหมเราเลือกเรียนคณะนี้ถูกต้องไหม เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมมันรู้สึกกลัวไปหมดระแวดระวังกลัวไปหมด เพราะฉะนั้นแปดดาบถึงบอกว่า ความกลัวมันอยู่ในใจ เราต้องฝึกเห็นว่า อะไรจริงอะไรเท็จ อะไรจริงอะไรเท็จอะไรคือข้อมูลที่เราแต่งเติมเสริมแต่งหรือปรุง เข้าใจปะปรุงมันขึ้นมาคือใจเรามันปรุงมา ปรุงอะไรล่ะ ความกลัว ปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ปรุงโอ้โหปรุงต่างๆนานาแต่ถ้าเรา ตัดขาดจากการปรุงแต่งภายในจิตใจทั้งหมด มันก็จะอยู่สภาวะของธรรมชาติมันก็จะนิ่งๆเฉยๆมันอารมณ์นะมันจะนิ่งมันจะเฉยมันจะไม่รู้สึกกลัวไม่อะไรมันมีแต่สติมาระมัดระวังก็ทำไป ตามขั้นตอนไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็มีความระมัดระวังเราก็ไม่ได้กลัวอะไรล่วงหน้าเพราะเราตั้งสติไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความกลัวที่เกิดขึ้นในใจนะครับ ความกลัวอันนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นเราจะแก้ยังไงใบนี้8ดาบเนี่ย จะแก้ยังไงใช้ ความกลัวที่อยู่ในใจก็ต้องแก้ด้วยใจ ความกลัวที่อยู่ในใจก็ต้องแก้ด้วยใจทำอะไรล่ะก็ต้องมีสติเท่าทันการปรุงแต่ง ปรุงแต่งอะไรล่ะชอบไม่ชอบดีไม่ดีน่ากลัวไม่เอาลำบากจังเลยร้อนจังเลยเหนื่อยจังเลย อย่างเงี้ยมันคือความปรุงแต่งเราต้องรู้ทันรู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิตใจ โอเคนะมันจะยากนิดหนึ่งอันนี้มันจะยากนิดหนึ่ง รู้เท่าทันการปรุงแต่งเพราะฉะนั้น2ใบแล้วนะคือมีสติ1มีสติกำกับ2รู้เท่าทันการปรุงแต่ง ปรุงแต่งแดดร้อนมั่งแหละ เดินแล้วเหนื่อยมั่งแหละโอ้อากาศร้อนจังเลย อย่างเงี้ยปรุงแต่งขึ้นมา สภาวะนู้นชอบไม่ชอบใจมันเป็นอย่างเงี้ยมันปรุงแล้วมันฟุ้งไปเรื่อยๆเราก็ ถ้าเราจิตใจไม่เข้มแข็งพอเราก็จะเป็นไปตามที่มันปรุงแต่ง แต่ถ้าเรามี สติกำกับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านพ้นไปได้ดีเดี๋ยวมันก็จบวันละเดี๋ยวมันก็ผ่านไปละ อึดอัดหรือไม่อึดอัดอะไรเราไม่สนใจเราไม่ปรุงแต่งอารมณ์ สภาวะต่างๆเราอยู่กับนาทีต่อนาที อะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดไปตามนั้นแหละเราห้ามอะไรไม่ได้แต่เราห้ามเราข่มจิตข่มใจของเราได้เราตั้งสติ แค่นั้นเอง นะครับผม เหมือนง่ายนะแค่นั้นเอง แต่เราต้องฝึกนะเราต้องลองทำถ้าคุณทำได้นะ โอ้ชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆคุณจะเห็นสวรรค์อยู่ในใจของคุณ สวรรค์อยู่แค่ ปลายจมูก โอเคนะ ต่อไปครับ เรื่องที่สามเราเดินทางมาถึงเรื่องที่สามแล้วนะ เรื่องที่ทำแล้วมีผลดีเกิดขึ้นกับคุณเรื่องที่สามคืออะไรครับสองถ้วย สองถ้วยเนี่ย เป็นยังไง ความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ โอเคแหละคุณต้องตัดอคติต่างๆไปก่อนแล้วคุณก็ให้ความจริงใจ เวลาเราจะพูดคุยหรือเวลาจะขอความช่วยเหลืออะไร อย่างน้อยเนี่ยสองถ้วยเนี่ยคือความจริงใจ มีความเป็นมิตรมีความจริงใจเรารู้นะว่าเขาไม่ดีกับเรานะตอนเนี้ยสถานการณ์ราศีสิงห์นะเรารู้ว่าเขาเป็นศัตรูเรารู้ว่าเราไม่ชอบ เพราะอะไรเราปรุงแต่งไง ด้วยความปรุงแต่งโอ้โหฉันเกลียดมันจังเลย มันนิสัยไม่ดีไม่ชอบเลย เห็นไหมเราไปปรุงแต่ง แต่ถ้าเราอารมณ์เฉยๆมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ นิสัยมันก็เป็นแบบนั้นแหละ อะไรอะไรมันก็เป็นแบบนั้นแหละร้อนก็ว่าร้อนเย็นก็ว่าเย็น เราก็เฉยๆเราไม่ต้องไปยุ่งมันเป็นเรื่องของเขามันเป็นกรรมของเขามันเป็นลิขิตของเขา เพราะฉะนั้น เรานี่แหละมาปรุงที่ตัวเราเรามาทำที่ตัวเรา ไม่ให้อยู่ในอารมณ์ อะไรทั้งนั้นเป็นอารมณ์ที่แท้จริง ช่วยก็คือช่วยให้ก็คือให้ ทำไปแล้วมันไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ก็ช่างมัน เราก็ถือว่าเราได้ทำแล้ว เราได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว ชอบไม่ชอบหรือมันจะมาแว้งกัดหรือว่าเขาคนนั้นจะไม่ดีกับเราทำให้เรารู้สึกไม่ดีก็ปล่อยมันเถอะช่างมันเถอะเป็นกรรมของเขา นะมันคือเราจริงๆเราควรจะสร้างมิตรมากกว่าสร้างศัตรู แต่ถ้าเขาจะทำให้เรา ไม่ดีก็เรื่องของเขาแต่เราต้องรู้จักไง รู้จักการให้ รู้จักการปล่อยวางในเรื่องของจิตใจ รู้จักการทำหน้าที่อย่างนี้เป็นต้นแต่ถามว่าอาจารย์ หนูไม่ชอบก็เลยแต่เขาก็ชอบมาขอความช่วยเหลือจากหนูเนี่ย มาเอาเปรียบหนูหนูจะทำยังไง ต่อไป ขึ้นสองถ้วยมาก็คือทำเท่าที่เราทำได้ ไหวเท่าที่เราทำไหว ถ้าเป็นในหลักทางจิตวิทยาคือถ้าเรารู้สึกไม่โอเคกับคนเนี้ยแต่เราจำเป็นที่ต้องให้ความช่วยเหลือ ก็ให้เท่าที่ให้ได้แล้วก็ตัดไปถือว่าทำบุญไป ให้มันจบไป ส่วนเวรกรรมอะไรที่เขาทำกับไว้เดี๋ยวเขาก็ได้รับผลแบบนั้นเอง แต่เราไม่ต้องไปปรุงแต่งใจว่าชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นทุกข์ ใช่ปะ พอเขามาขอความช่วยเหลือเราเราเริ่มปรุงแต่งแล้วว่าเฮ้ย ฉันไม่ชอบคนนี้เลย เราไม่อยากให้เลยทำไมเราต้องให้มันไปวะ อย่างเงี้ย นึกออกไหม มันก็จะปรุงแต่งแล้วเราก็จะหงุดหงิดรำคาญใจ แต่ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือเราเราไม่ชอบเขา เราถ้าเราให้ได้เราก็ ให้มันจบไปช่วยเหลือมนุษย์คนหนึ่งละกัน อย่างเงี้ย ให้เท่าที่ให้ได้แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะให้ได้หรือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ก็ปฏิเสธ แต่ปฏิเสธเนี่ย เราก็ต้องรู้วิธีการปฏิเสธด้วยนะ เพราะฉะนั้นไพ่สองถ้วยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เราอยู่ทำงานเราต้องอยู่ทำงานตรงเนี้ยกับคนเนี้ยตลอดชีวิตหรือเปล่า ถ้าเราต้องทำงานอยู่กับคนเนี้ยตลอดชีวิตแล้วเรารู้สึกอึดอัดไปเนี้ยโอ้โหการทำงานเราไม่เป็นสุขแน่นอน ใช่ป่ะแต่เราต้องมาเริ่มที่ใจไงต้องมามีสติ เราก็รู้เท่าทันจิตใจรู้เท่าทันการปรุงแต่งทั้งหลาย เราก็อยู่ในสภาวะ ไอ้นี่มันนิสัยอย่างนี้แหละมันชั่วมันเลว เราก็ช่วยเหลือมาก็ทำไปแต่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากว่าเขาเลวเขาชั่วเดี๋ยวเขาแพ้ภัยตัวเอง หลักการมันเป็นแบบนี้ หลักการเป็นแบบนี้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ครับ ฟันต่อฟันตาต่อตามีแค้นต้องชำระ โอ้โหอย่างนี้นะ มันอยู่ด้วยแล้วเหนื่อย แต่อาจารย์หนูเป็นถูกฝ่ายกระทำอย่างเดียวนะ ขันติบารมีครับอดทนอดกลั้น เขาทำเราเดี๋ยวเขาก็ได้ผลแบบนั้นแหละ เขาก็ทำกันถ้าเราไม่โต้ตอบอะไรนะเดี๋ยวเขาก็เบื่อเขาก็ไม่มายุ่งอะไรกับเราหรอก เดี๋ยวปล่อยให้มันแกล้งเอาปล่อยให้มันแกล้งไปให้เสร็จปล่อยให้มันทำร้ายเราก็เอาให้มันเรียบร้อยให้มันจบจบ ดูซิมันจะทำอะไรกับเราได้ไหม แต่เราต้องฉลาดด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำอย่างเดียวนะยุคนี้สมัยนี้แล้วเราจะมา โง่ๆให้เขาทำร้ายเราก็ไม่ได้นะ ใช่ปะเราก็ต้องเป็นแบบอยู่อย่างสวยๆหล่อๆ ใช่ปะคำว่าอยู่สวยๆหล่อๆคือไง ยุคนี้สมัยเนี้ย ทำอะไรไว้มันเห็นผลตามทัน มันมีทั้งกล้องวงจรปิดมันมีทั้งโอ้โหหูตาว่าอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงขอให้เราเป็นคนดีเถอะแต่เมื่อไหร่ถ้าเราโต้ตอบกับเขาเนี่ย เขาชั่วมาเราชั่วกลับเราก็ไม่ต่างอะไรจากเขานะ อันนี้ต้องระวังสองถ้วยนะเพราะฉะนั้นทำด้วยความจริงใจ ตัวเราทำด้วยความจริงใจให้อภัยมันเป็นความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจไพ่ใบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเขาจะเป็นคนดีเขาจะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน ผมยกตัวอย่างนะเวลาเราใส่บาตร เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบพระองค์นี้เลย นั่นคือเราปรุงแต่งขึ้นมา ถามว่าเราใส่บาตรเราใส่เพื่ออะไร เราใส่ผ้าเหลืองใช่ไหมเรานึกถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมนั่นแหละใจเราเป็นสุขส่วนตัวเขาอ่ะ มันก็คือกรรมของเขา เราไม่ไปยุ่งในกรรมของเขานั้น ใช่ปะเราไม่ต้องไปปรุงแต่งเราจิตใจเราฉันใส่พระพุทธเจ้าใส่ผ้าเหลืองใส่ให้กับพระพุทธศาสนา แค่นี้เราสบายใจแล้วส่วนเขาเรา ปล่อยเขาไป เราก็ให้เท่าที่เราให้ใช่ไหมทำบุญเราก็ใส่บาตรตามที่เราทำบุญเราสบายใจแล้ว เราได้ขึ้นสวรรค์แล้วเราอย่าไปตกนรกพร้อมกับเขาเลย เดี๋ยวบุญเดี๋ยวกรรมที่เขาทำไปนั่นแหละโอ้โหมันจะสะสมใจ แต่เราไม่ต้องไปเอากรรมที่เขาทำมาใส่ใจเราเรารู้ว่าคนนี้ชั่ว แต่ถ้าเราเอาความชั่วจากเขามาใส่ในใจเราเราก็แปดเปื้อนความชั่วไปด้วยนะ อันนี้ฝากไว้นะครับผมไพ่สองถ้วยนะความหมายค่อนข้างจะ เยอะแยะมากมาย ลึกลับซับซ้อนของใจมนุษย์ เห็นไหมสิงโตหน้าสิงโตมีปีกเนี่ย มัน โหมันช่างยากจะจินตนาการนะสิงโตมีปีก ความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า เป็นทั้งเป็นอะไรนะเป็นทั้งน้ำผึ้งหวานและยาพิษ ในความสัมพันธ์นะ เป็นน้ำผึ้งทั้งน้ำผึ้งหวานและยาพิษ โอ้โห เป็นไงความหวานเราชอบไหม ความหวานสองถ้วยหวานหวาน แต่หวานมากๆเราเป็นเบาหวาน ใช่ป่ะมันมีพิษไง ต่อไป เรื่องที่สี่ครับสุดท้ายครับเรื่องที่สี่ที่ทำแล้วมีผลดีเกิดขึ้นกับคุณนะ ห้าไม้ครับ สติมาครับต้องสติมาปัญญาเกิด ห้าไม้คืออะไรอ่ะ คือการแข่งขันโดยไม่โทษคนอื่น อยู่ที่ตัวเรา สติตั้งมั่นเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมาด้วยสติแล้วเห็นไหม ทุกอย่างมีสติขึ้นมากำกับ สติที่เกิดขึ้น การปรุงแต่ง เรื่องของการ จริงใจ 5 1สติ2การปรุงแต่งภายในจิตใจ3ความจริงใจ4จะบอกว่าไงดี ไพ่ใบนี้คือการแข่งขันโดยไม่โทษคนอื่น นั่นหมายความว่าไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราอย่าไปลงกับคนอื่นคนนู้นก็ดีคนนั้นไม่ดีคนนั้นคิดผิดคนนั้นคิด ไม่ใช่อะไรเงี้ยความขัดแย้งที่เกิดจากความคิด เพราะฉะนั้นห้าไม้นี่คืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เกิดขึ้นที่ตัวเรา และจบที่เราเบาที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่ต้องไปใส่ใจกับคนหมู่มาก ระวังปัญหาใช่ป่ะถ้าบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกระวังนะจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ใครจะขัดแย้งก็เรื่องของเขาไป เราก็อยู่ของเราไง เราไม่ต้องไปแก้ต่างเอ้ยไอ้นู่นผิดไอ้นั่นถูกไอ้คนนี้ทำใช่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา จบที่เราเบาที่สุดเราไม่ต้องเอาตัวเราไปพัวพันอะไรกับพวกเขานะห้าไม้ เราก็มีเราก็แนะนำในทางที่เราแนะนำเราก็บอกใน หน้าที่ของเราที่บอกส่วนที่เหลือ เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาไป เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาตัวเราไปเกือกกลิ้งไปกลัวกลัวใช่ปะ ใช้คำนี้ได้ไหมเราอย่าไป เราอย่าไปคบคนพาลนะ ใช้คำนี้ดีไหมเราอย่าไปคบคนพาลห้าไม้เข้าไปมันก็มีแต่ความขัดแย้งเราไปอยู่กับคนที่มัน วุ่นวายเราก็รู้สึกว่าวุ่นวาย ส่วนใหญ่ก็จะปลีกวิเวกใช่ไหมล่ะเราก็เดินในทางของเรา ประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นห้าไม้สิ่งที่เราทำอย่าใครที่เขามีปัญหาใครที่เขา รู้สึกเรารู้สึกว่าไม่ชอบใจเราอย่าไปยุ่งกับเขา คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอันนี้ใช้ได้กับห้าไม้นะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเราต้องเลือกเรา ต้องรู้จักเลือกคบคน โอเคไหม เลือกคบคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องทำตอนนี้ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้เรามี4เรื่องเลยผมจะสรุปนะครับผม ทำแล้วเกิดผลดีนะครับเรื่องที่1มีสติกำกับเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามีสติกำกับ1มีสติ2การปรุงแต่งภายในจิตใจ เราอย่าไปปรุงแต่งอะไรมากเห็นความจริงตามความเป็นจริง เรื่องที่3ครับ จริงใจ แสดงความจริงใจของเราเราไม่ต้องไปมีอคติ เราเป็นคนดีก็เป็นคนดีแบบนี้แหละแต่เราอย่าไปชั่วตามเขา เห็นไหม นี่คือเรื่องของความจริงใจเป็นตัวเราเป็นตัวเราเราเป็นคนดีเราก็แสดงความดีแต่เราไม่ต้องไปแสดงบทร้าย ร้ายมาร้ายกลับไม่ต้อง เป็นตัวเราคนดีเราแล้ว ความดีจะคุ้มครองเราเอง ส่วนใบสุดท้ายใบที่5ครับเลือกคบแต่ คนที่เป็นมิตรกัลยาณมิตรใครที่เรารู้สึกว่าคนนี้คบไม่ได้อะไรก็อย่าไปคบกับเขา จบที่เราเบาที่สุด นะครับผมเพราะฉะนั้น4เรื่องที่จะเกิดกับราศีสิงห์นะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ต่อ ผมขอต่ออีกนิดหนึ่งถ้ามองจากไพ่4ใบเนี้ย ถ้ามองจากไพ่4ใบเนี้ย มันคือเหตุการณ์อะไร นักเรียนศึกษาพอรู้ไหมเอ่ย เริ่มจากการที่เราทำอะไรด้วยความสบายใจใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะมารู้สึกว่าอึดอัด จำยอม ใช่ป่ะ แล้วอีก2ถ้วยมีการกลับมาคุยกันไว้วางใจกัน แล้วก็มีเรื่องของห้าไม้การทะเลาะเบาะแว้งกันอีก เป็นยังไง คือไพ่แบบเนี้ยไพ่สี่ใบเนี้ยกำลังบอกว่าเราอย่าทำอะไรตามใจตัวเอง ถ้าเราทำตามใจตัวเองเราจะรู้สึกผิด นะราศีสิงห์นะอย่าทำตามใจตัวเองอย่าทำตามอารมณ์ มีอะไรก็ปรึกษามีอะไรก็พูดคุยหาคนคุยหาคนปรึกษาก่อน นะครับผม นี่แหละทางที่ดี ไม่งั้นถ้าเกิดเรา ทำอะไรโดยพลการเนี่ยบางที มันก็จะมีปัญหาตามมาได้ แค่นั้นเองสี่ใบเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่าเฮ้ยตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติให้ดีๆไพ่ใบแรกนำมานี่สตินำมาเลยนะ มีสติ จริงๆไพ่หลักหลักๆเลยอ่ะคือ The Fool ไพ่หลักคือตั้งสติ รู้เท่าทัน ไม่ประมาทกับสิ่งใหม่ๆรู้เท่าทัน รู้อะไรบ้างล่ะ ก็รู้เรื่องการปรุงแต่งของจิตใจ ใช่ปะ รู้เท่าทัน รู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นะเราก็ไม่ไปทำกับมัน รู้ว่าถ้าเราอยากได้ผลประโยชน์ เราควรจะเจรจาอย่างไร รู้ว่าเวลาทำงานร่วมกับคนอื่นๆมันมักจะมีผลประโยชน์เข้ามาด้วย เราจะจัดการกับผลประโยชน์นั้นอย่างไร จงมีสติเพราะฉะนั้นคุณจะสบายใจได้คุณจะเบิกบานได้ก็หนึ่งพาตัวเองออกมาจากที่ที่มีปัญหา ใช่ปะพาตัวเองออกมาจากนี่ไง พาตัวเองออกมาจากที่ที่มีปัญหาเห็นไหมครับ พาตัวเองออกมาจากที่ที่มีปัญหา รู้จักคบมิตรรู้จักคบคนที่ให้ประโยชน์รู้จักคนที่ เขาสามารถที่จะเกื้อกูลเราได้เห็นไหม ออกจากที่ไม่ดีเราต้องกล้าออกมาจากจุดที่มันรู้สึกไม่ดี เราต้องรู้จักคุยกับคนที่เขามีประโยชน์กับเรา เราต้องรู้แล้วว่าถ้าเราอยากจะได้อะไร ทำงานดีลกับใครทุกคนหวังผลประโยชน์กันทั้งนั้นถ้าเรารู้จักจัดการกับผลประโยชน์ได้อย่างลงตัว แน่นอนครับเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นงานก็จะสำเร็จ เนี่ยคือสี่ใบนี้กำลังเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้น หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายนะ <laughs> โอเคเลย เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ตอนนี้ถ้าคุณทำตามแบบนี้ได้นะโอ้ช่วงนี้สบายเลยราบรื่นเลยนะครับผม ต้องรู้จักใช้คน รู้จักคบคนแล้วก็รู้จักคำว่าผลประโยชน์ ทุกคนแหละเราถ้าเรารู้จักจัดการผลประโยชน์ให้ลงตัวได้นะ เฮ้ยไอ้ที่มันทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จบ ไอ้ทุกวันที่มันทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่ามันขัดผลประโยชน์ ถ้าเราวางผลประโยชน์ได้อย่างลงตัวไอ้คนนั้นชอบแบบนั้นไอ้คนนี้ชอบแบบนี้ไอ้คนนั้นไม่ถูกกับคนนี้ไอ้คนนี้เป็นอย่างนั้นนี่ถ้าเรารู้จักนิสัยพวกนี้แต่ละคนมันมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ ถ้าเรามองเกมนี้เข้าใจนะ The Fool เลยครับสบายใจ ใช่ปะ The Fool ต้องฉลาดนะ ใช่ปะราศีสิงห์คุณต้องฉลาดนะ อะไรที่มันรู้สึกอยู่แล้วมันไม่โอเคคุณออกไปจากตรงนั้นเลย ใช่ปะคุณรู้จักใช้คนนะ คนนั้นดีจะให้ผลประโยชน์กับเราคุยกับคนนั้นเขาจะให้ผลประโยชน์กับเราคุยกับคนนู้นมันดีกับเราเราต้องรู้จักคบคนไงคบบัณฑิต เราต้องรู้จักว่าแต่ละเรื่องแต่ละคนแต่ละหน้าที่แต่ละบทบาทใครเป็นใครแล้วเราสามารถจะดีลกับพวกเขายังไงถ้าเราจัดการไอ้พวกนี้อ๋อไอ้พวกนี้มัน เนี่ย ถ้าเราให้มันแบบนี้นะเดี๋ยวโอ้มันทำตายเลยมันช่วยเราสบายเลย รู้เลยว่าแต่ละคนชอบอะไรรู้แต่ว่าแต่ละคนเป็นยังไง เราสามารถยักย้ายถ่ายเทจัดแจงผลประโยชน์ให้มันลงตัวได้นะ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความดีความถูกต้องนะ คุณจะสบายขึ้นเยอะเลย โอเคนะครับผมจบแล้วนะครับราศีสิงห์นะครับผมสี่เรื่องดีๆที่ทำแล้ว มีผลดีเกิดขึ้นกับคุณจบแล้วนะครับ ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ขอเพียงคุณเปิดใจรับด้วยเหตุและผลและจงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตนเอง คุณจะพบหนทางแห่งความสุขในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้นำพาคุณไปสู่เส้นทางของความสุขความมั่นคงความมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิตขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ